ทำคลิปแบบไหนดี แนวทางไหนดี ทำให้ได้ในทุกๆวัน รู้สึกว่าทำคลิปได้ไม่ค่อยต่อเนื่อง ทำได้ไม่สะดุด สิ่งที่จะทำให้เราทำคลิปได้ในทุกๆวัน โดยที่ไม่สะดุดเลย สิ่งแรกเลยก็คือ อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากค่ะ จับกล้องขึ้นมาแล้วอัดเลยนะคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ทำอาหารทำกับข้าว เที่ยวทำขนม หรือคิดอะไรออกตอนที่เราคิดออกอ่ะ มันจะไม่ใช่ช่วงที่เรามานั่งนั่งที่จะอัด แต่ช่วงที่เราคิดออกคือช่วงเวลาที่เราหัวสมองโล่งๆใช่ไหมคะหัวสมองโล่งๆเราอาจจะขับรถเราอาจจะเที่ยวหรืออะไรก็ได้นะคะคิดได้แล้วก็จดไว้จดไว้นะคะแล้วพอเวลาหนึ่งอ่ะถ้าหากว่าเราไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะทำคลิปอะไร เราก็เอาหัวข้อเหล่านั้นนะคะมาดูแล้วเราก็สามารถจะถ่ายทอดออกมาได้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำคลิปอีกอย่างหนึ่งเพื่อที่จะทำให้คนหยุดดูคลิปของเราได้ก็คือ เราอย่าลืมที่จะกำหนดหัวข้อเรื่องก่อน หัวข้อเรื่องที่เราจะนำเสนอออกไป จะต้องเป็นหัวข้อเรื่องที่ชัดเจน ไม่ใช่แบบว่าเอาหลายสิ่งหลายอย่างมาผสมกันเหมือนเกาเหลาหนึ่งชามแบบนี้ไม่ได้นะเราจะต้องกำหนดหัวข้อเรื่องออกมาให้ได้ก่อนใช่ไหมคะแล้วอย่าลืมถ่ายทอดอารมณ์ร่วมเข้าไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปการพูดเนี่ยเห็นไหมหรือแม้แต่การที่เราจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ พูดก็พูดให้น่าสนุก พูดแล้วมีความสุข พูดแล้วทำให้คนมีรอยยิ้ม มีพลังงานดีๆ มี energy ไม่มีพลังงานที่ลบๆ ใช่ไหมคะ หรือจะเต้นก็เต้นให้มีความสุข กินก็กินให้มีความสุข เที่ยวก็เที่ยวให้มีความสุขค่ะ จะทำงานเกษตรจะทำอะไรก็ทำให้มีความสุข มีแต่ high energy ค่ะ เวลาที่เรานำเสนอออกไป คนดูเขาก็จะรับได้เช่นกันค่ะ เน้นไปแนวทางคลิปที่เราถนัดนะคะ ถนัดแล้วเราสามารถที่จะทำได้เลยทันทีทำได้ทุกวันโดยที่ไม่มีเงื่อนไขว่าไม่มีเวลาไม่ว่างไม่สะดวกถ้าหากว่าเราเกิดเงื่อนไขพวกนี้ขึ้นก็แสดงว่าเราอ่ะยังหาแนวทางเจ้าของไม่เจอ เราจะต้องทำให้ได้ในทุกๆวันแล้วเราจะต้องมีความสุขใจด้วย อย่างสมมติใช่ไหมพี่ผู้ไข่ทำออนไลน์ใช่ไหมคะพี่ผู้ไข่ก็สามารถที่จะกดกล้องแล้วก็พูด หรือว่าถ่ายทอดสิ่งที่พี่ผู้ไข่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำออนไลน์มาต่างๆพี่ผู้ไข่ก็สามารถที่จะกดกล้องแล้วก็พูดนำเสนอออกมาได้เลยทำได้วันละกี่ครั้งก็ได้ และพี่ผู้ไข่จะทำที่ไหนก็ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือสิ่งที่อยู่ในตัวของพี่ผู้ไข่เป็นแนวทางที่เราถนัด เป็นสิ่งที่เรารัก เป็นสิ่งที่เราชอบ เป็นสิ่งที่อยู่ในตัวของเราแล้ว เพราะอย่างนั้นเราจะไม่ยากเลย เราอยู่ตรงไหน จะเวลาไหน เราก็สามารถที่จะทำคลิปวิดีโอออกมาได้ และจะทำให้เราทำงานด้วยความสุขใจ ไม่เครียด ไม่ตึง ไม่กดดัน และเราจะทำได้ทุกๆวันนะคะ สมมุติว่าเปิดคาเฟ่เราก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการทำเครื่องดื่มวิธีการที่จะทำชาเขียวทำยังไง วิธีการที่ทำลาเต้ทำแบบไหน วิธีการที่จะทำเอสเปรสโซ่ทำยังไง กาแฟที่เราใช้คือเมล็ดกาแฟอะไร มีกลิ่นหอมแบบไหนของแต่ละสายพันธุ์แตกต่างกันอย่างไร เราสามารถเอาชีวิตประจำวันของเราเข้ามาผสมผสานกับการทำออนไลน์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่ม โดยที่ไม่ต้องใช้เวลาเพิ่ม หรือต้องรอให้มีเวลาก่อนค่อยทำเพราะเราทำในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วถนัดอยู่แล้ว และเป็นสิ่งที่เราทำได้เลยทันที สิ่งนี้คือสิ่งที่ดี สิ่งนี้คือแนวทางที่ครีเอเตอร์ทุกคนจะต้องค้นหาเจ้าของให้เจอนะคะ เราจะได้ผลิตคลิปผลิตสื่อผลิตคอนเทนต์ที่ดีที่สร้างสรรค์ที่สุดใหม่เสิร์ฟกับ Facebook ได้ในทุกๆวันนั่นเองค่ะ เราจะต้องพัฒนาเจ้าของด้วยนะคะ พัฒนาเจ้าของ พัฒนาการทำคลิป พัฒนาการทำคอนเทนต์ เรื่องเกี่ยวกับทักษะการตัดต่อคลิปวิดีโอ เรื่องเกี่ยวกับทักษะของการสื่อสาร ภาษาพูด ภาษากาย หรือแม้แต่กล้าที่จะปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ มันมีอะไรหลาย ๆ สิ่งเข้ามานะคะ เราก็จะต้องพร้อมที่จะปรับ แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะคะ เราไม่รู้หรอกว่าเราทำไปแล้วคลิปไหนจะปัง หรือคลิปไหนจะไม่ปัง หรือเราไม่รู้หรอกว่าเราทำไปแล้วเราจะผิดพลาดวันไหน แล้วถ้าเราผิดพลาดแล้ว เราจะแก้ไขปัญหายังไง เราจะผ่านได้ยังไง เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่เราจะต้องพร้อมที่จะพัฒนา เรียนรู้แล้วก็ต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนไปกับทุกสถานการณ์นะคะที่เปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่าเรามีแนวคิดแบบนี้ได้ จะทำให้เราเติบโตบนโลกออนไลน์ได้แบบยั่งยืนค่ะ ก็อีกหนึ่งคำถามนะคะ ก็คือว่าเพจพี่ปูไข่เปิดค่าการมองเห็นดีไหมคะช่วงนี้ เอาตรงๆนะ พี่ปูไข่ขอตอบจากใจเลยว่า ทุกเพจไม่ว่าจะเป็นเพจเล็กเพจใหญ่นะคะ การเข้าถึงหรือการเปิดค่าการมองเห็นไม่ได้มีมากเหมือนเดิมนะ เพราะอย่างนั้นพี่ปูไข่ก็เป็นคนนั้นเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ดีเหมือนแต่เก่าแต่ก่อนแต่กี้แล้วที่ผ่านมานะคะ เพราะอย่างนั้นสิ่งเดียวที่เราจะต้องลงมือทำก็คือ เราต้องกลับมาพัฒนาเจ้าของ พัฒนาคอนเทนต์ พัฒนาคลิป พัฒนาโพสต์ พัฒนาไลฟ์ พัฒนาทุกอย่างของเรา การนำเสนอทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะต้องกลับมาพัฒนาเจ้าของทั้งหมดเลยนะคะ คือมันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ทุกคนจะต้องเจอเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่มกรานะ ที่เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของรายได้นะ พี่ปูไข่ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะคะ คลิปที่พี่ปูไข่ลงไปไลฟ์หรือว่าโพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การเข้าถึงก็ไม่ได้ดีเหมือนแต่เก่าแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คลิปวิดีโอไลฟ์หรือว่าทุกอย่างพี่ปูไข่ การเข้าถึงช่องของพี่ปูไข่เริ่มดีขึ้นมากๆ ยอดเหรียญก็ขยับขึ้นแบบฉ่ำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่ปูไข่ทำไม่หยุด พัฒนาเจ้าของตลอด แล้วก็ไม่เคยท้อไม่เคยแผ่วเลย พี่ปูไข่ทำทุกวันนะคะ จนทำให้พี่ปูไข่มีวันนี้ วันที่พี่ปูไข่ยอดเหรียญขยับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้แบบต่อเนื่อง และตอนนี้ก็คือช่องเริ่มเปิดค่าการมองเห็นได้ดีแล้ว ถ้าหากวันนั้นพี่ปูไข่ท้อ แผ่ว ล้มเลิกหรือหยุดไป วันนี้พี่ปูไข่ก็จะไม่มีทางได้เจอเลยว่า คลิปพี่ปูไข่ก็สามารถที่จะกลับมาสร้างรายได้ให้กับพี่ปูไข่ได้แบบฉ่ำๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหตุผลที่ทำให้คลิปของพี่ปูไข่เปิดค่าการมองเห็นหรือช่องของพี่ปูไข่เปิดค่าการมองเห็นได้ดีนะคะ ก็คือพี่ปูไข่ไม่ท้อไม่ถอยไม่แผ่วแล้วก็ทำไม่หยุด พี่ปูไข่ก็ทำทุกวันพัฒนาเจ้าของทุกอย่าง ใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ลงภาพนิ่ง แชร์ที่สตอรี่ คลิปสั้น คลิปยาว ว่างไลฟ์สด ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆครีเอเตอร์ ตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเอง ไม่ทำผิดกฎ มีแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็จะต้องลงผลงานให้สม่ำเสมอ ไม่ท้อไม่ถอยไม่นอยค่ะ ทำทุกวันทุกวัน จริงๆ และยืนระยะให้ได้ค่ะ มีพลังงาน มี energy ไม่ท้อไม่ถอยไม่นอยค่ะ ไม่ล้มเลิก ยังไงก็ได้เห็นความสำเร็จของเจ้าของแน่นอนนะคะ พอถึงจุดนั้นแล้วอย่าลืมกลับมาขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ เราจะรู้สึกภูมิใจ รู้สึกหายเหนื่อย รู้สึกชื่นใจมากๆเลยนะคะ มันรู้สึกคุ้มค่ากับการที่เราอะลงมือทำค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข พี่ไผ่ขอส่งทุกกำลังใจดีๆ ให้กับทุกการเริ่มต้นนะคะ